ใครที่ผัดบรอกโคลีแล้วสีไม่สวยดูไม่น่าทาน กุ้งเหนียวเคี้ยวยาก น้ำซอสใสๆไร้รสชาติ ผัดยังไงให้เหมือนร้านอาหาร ไปดูวิธีทำกันครับ เราจะเริ่มที่ลวกบรอกโคลีกันก่อนนะครับ ตรงส่วนโคนของบรอกโคลีนะครับให้เราปอกเหมือนกับปอกคะน้านะครับ มันก็จะทานได้เหมือนคะน้าเนี่ยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่เกลือป่นสัก1ช้อนชาครับ ถ้าใครจะผัดขายหรือว่าผัดแล้วไม่ได้ทานเลยนะครับ วางไว้นานๆให้ใส่น้ำมันพืชลงไปสัก1ช้อนนะครับ เพิ่มความมันวาว มันจะได้เขียวสดอยู่นานนะครับ แต่วันนี้ผมผัดแล้วทานเลยครับ ผมจะไม่ใส่น้ำมันพืช ไฟแรงครับ น้ำเดือดจัด ใส่บรอกโคลีของเราลงไป นะครับ ใช้เวลาลวกไม่นานนะครับ แป๊บเดียว ประมาณสัก15วินะครับ เราก็จะตักน็อกน้ำเย็นนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนี่ผมจะผสมไว้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการผัด ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรสครับ พริกไทยป่น ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ เวลาเราผัดนี่เราใช้เวลาไม่นานนะครับ โดยเฉพาะเมนูกุ้ง เราเตรียมเครื่องปรุงผสมไว้เป็นน้ำซอสไว้เลยครับ มันจะสะดวก โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ เมนูนี้นะครับ เราจะใส่แป้งข้าวโพดด้วยนะครับ เพื่อความข้นหนืดของน้ำซอสนะครับ ให้มันดูน่าทานนะครับ แป้งข้าวโพด ผสมกับน้ำนะครับ ละลายแป้งไว้รอเลยครับ บรอกโคลีเราก็ขึ้นจากน้ำเย็นแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันครับ ตามด้วยกระเทียมครับ กระเทียมนี่ผมจะบุบแบบนี้นะครับ ไม่ได้สับ เจียวกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมครับ กระเทียมหอมก็ใส่กุ้ง ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวครับ เมนูง่ายๆแต่หลายคนชอบทานเลยนะครับ เมนูนี้ผัดให้อร่อยเนี่ย เอาสูตรนี้ไปลองดูนะครับ พอกุ้งสุกประมาณนี้ครับ ใส่บรอกโคลีของเราเลย ตามด้วยน้ำซอสที่เราผสมไว้นะครับ นี่ครับ ผัดเลย น้ำแป้งที่เราผสมไว้ใส่ลงไปเลยครับ เร่งไฟเต็มที่ครับ แล้วก็ผัด เราก็จะได้กุ้งเด้งๆได้ผักเขียวๆกรอบๆนะครับ น้ำซอสข้นหนืด ชิมรสนิดนึง เพิ่มซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ ได้น้ำคลุกข้าวนิดหน่อยครับ ผมชอบแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบแห้งก็ลดน้ำแป้งลงนะครับ แค่นี้แหละครับ ปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ บรอกโคลีผัดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูครับ ขอชิมเป็นบรอกโคลีนะครับ น้ำซอสกลมๆ รสชาติลงตัวครับ บรอกโคลีกรอบๆ เมนูดีเพื่อสุขภาพครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ